นักเทนนิสของเราเนี่ยมันมันน้อยมากเลยที่จะไประดับโลกได้อย่างเงี้ยคือเรื่องทุนสำคัญแค่ไหนบูมเพราะว่าเคยฟังพี่บอลพาราดอนบอกมีเงินไปเหลือห้าหมื่นสุดท้ายต้องแบบไปแชร์ห้องนอนกับเพื่อนกว่าจะมาได้ต้องใช้เงินตัวเองเยอะมันมันเป็นอุปสรรคไหมกับการจะไประดับโลกเรื่องของทุนทรัพย์ที่อาจจะไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยเกี่ยวข้องอะไรมากครับ
ก็ต้องบอกว่าเทนนิสเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะใช้เงินพอสมควรเลยครับเพราะว่าการจะออกไปแข่งแต่ประเทศแต่ละทีนี่คือแบบว่าเราต้องใช้เรื่องตั๋วเครื่องบินค่าที่พักอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราแพ้นี่เราต้องอยู่อีกทั้ง week เราไปต่ออีก week เนี่ยซึ่งเราอาจจะใช้ค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งบอกว่าถ้าไม่มีเรื่องสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวอ่ะผมคิดว่า มันอาจจะไปได้แต่ว่ามันอาจจะไปได้ไม่สุดเท่าที่แบบว่าเราอยากจะไปอะไรเงี้ยถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วยผมคิดว่าเออมันจะช่วยส่งเสริมให้เราแบบไปในจุดสูงสุดได้
แสดงว่าจริงๆพี่ว่านักเทนนิสไทยอ่ะเก่งเยอะนะเยาวชนอ่ะแต่เขาขาดโอกาสอันนี้เกี่ยวไหม
ก็ก็ต้องบอกว่ามีส่วนอยู่แล้วครับเพราะว่าพยายามจะแบบขึ้นไปแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะจะได้ไปเนี่ยก็ก็รู้สึกว่ามันมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
เอ่อก่อนหน้าที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกเองใช่ไหมของบูมเป็นอย่างนั้นไหม
คือต้องใช้คำว่าผมก็มีสปอนเซอร์อยู่แล้วครับเพราะแต่ว่าก็มีอาจจะแบบตรงช่วงแรกอาจจะแบบก็มีจ่ายเองบ้างแต่ว่าก็มีสปอนเซอร์ support ในเรื่องค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินมาต่างๆครับซึ่งก็มีทั้งสิงห์ทั้ง พี ที อะไรเงี้ยที่ช่วย support ผมมาตลอดก็ ก็คิดว่าถ้าอาจจะจ่ายเองอาจจะแบบบางทีก็ไม่ไหวอาจจะแบบตัดสินใจไม่ไปก็ได้แต่พอมีสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่ที่ที่จะไปถึงแม้ว่าเราจะเสียบ้างนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เรากลับได้ได้กลับมาอะไรเงี้ย
อืมสมมติไปแข่งอาชีพแมตช์หนึ่งอ่ะไม่ต้องแกรนด์สแลมก็ได้ถ้าสมมุติว่าไปเองแบบพี่บอลสมัยก่อนเนี้ยถ้ามาวัดตอนเนี้ยมันค่าใช้จ่ายเยอะแค่ไหนถ้าแบบเป็นเอเวอเรสต์ครับบูม
ผมคิดว่าเอเวอเรสต์อย่างน้อย เจ็ดหมื่นห้าพันครับ ใช่คิดว่าถ้ารวมทั้งค่าตั๋วค่าค่าเครื่องบินอะไรเงี้ยมันมี เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อหนึ่ง week แน่ๆซึ่ง ถ้าถ้าอยู่ใน แบบว่าไปประเทศเดียวกันแล้วอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็โอเคแต่ว่าสมมุติถ้าเราต้องย้ายเมืองไปเรื่อยเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเพิ่ม cost ไปมากกว่านี้อีกด้วย
อ่านี่ถ้าแกรนด์สแลมก็ต้องยิ่งสูงขึ้นไปอีกใช่ไหม
เออต้องบอกว่าแกรนด์สแลมเขาค่อนข้างจะ มีเอ่อ ให้เราค่อนข้างเยอะเขาเราไปเอา refund พวกลดหย่อนภาษีได้ด้วยของที่ที่ที่ทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยก็ พอขึ้นไม่ระดับสูงผมคิดว่า มันเสียน้อยกว่าตอนที่เราเริ่มครับพอถ้าเราเริ่มเนี่ยเราต้องจ่ายเองเยอะแต่พอขึ้นระดับนู้นแล้วผมรู้สึกว่ามันสบายกว่ามากๆ
มองเป้าหมายเรายังตัวเองยังไงบ้างระยะสั้นตรงนี้ก่อนกลางแล้วก็ยาวมีสาม step เรามองไว้ยังไงบ้างฮะ
คือระยะสั้นก็บอกว่าเป็นปีนี้แล้วกันครับก็คือ จบปีเนี่ยผมอยากให้ ranking แบบว่า แตะเลขสองให้ได้เข้าเข้าเลขสองให้ได้แล้วก็ สิ้นสิ้นปีมีเองก็อยากจะได้เหรียญทองชายเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีวิมเบิลดันกับ ยู เอส Open ผมก็อยากจะเข้ามา qualify ในปีนี้ให้ได้ด้วยครับก็อันนี้เป็นเป้าหมายระยะสั้นของผม
ถ้ากลางเรามองอีกสักสองปีข้างหน้าของเรา
คือสองปีที่ผมวางไว้ประมาณว่าอยากเข้า top ร้อยให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็ไปเล่นแกรนด์สแลมทุกอันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าเป็นเป้าหมายระยะสุดๆผมก็อยากจะเข้าสัก top สิบ top top ห้าไปเลยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าสักห้าปีคิดว่าอาจจะทำได้
อย่างนี้ได้มีการแนะนำจากพี่บอลภราดรไหมฮะเพราะว่าก็น่าจะสนิทชิดเชื้ออยู่พอสมควรเหมือน
มีโอกาสได้คุยกันบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันตลอดก็เขาก็ให้คำแนะนำตอนที่ไปเล่นกับโนวัคอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเราก็เราก็เต็มที่ไปเลยหาประสบการณ์จากตรงนี้เอาแล้วก็เก็บเกี่ยวไปเล่นตอนแกรนด์สแลมอะไรเงี้ยเขาก็ให้แนะนำคำแนะนำผมมาประมาณนี้ก็ เราจะไปเล่นกับทีมไซปรัสนะครับไปเยือนเขาก็คิดว่าไปเล่นคอร์ตดินด้วยซึ่งเราอาจจะไม่ถนัดมากแต่ก็ได้ไปเห็นรายชื่อนักกีฬาบ้างก็ ranking อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็จะไม่ประมาทครับก็คิดว่าคราวนี้น่าจะเก็บชัยชนะกลับมาได้
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ